สวัสดีค่ะพี่น้อง ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็พาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งข้าวนะคะ ที่ว่ามันอยู่ในป่านะคะ ข้าวมันปลูกอยู่ในเล้านะคะ ข้าวก็กำลังจะออกฮวงนะคะ พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ค่อยงามเท่าใดนะคะ ปีนี้ เพราะว่าอยู่ข้างในนี่มันมีช่วงหนึ่งที่ว่ามันแล้งนะคะ แล้วทีนี้มันก็เลยบ่ค่อยได้ให้ผลผลิตปานใดนะคะ พี่น้อง มันตายคืนนะคะ กะเป็นตาเสียดายอยู่นะคะ โตกำลังออกฮวงก็มีนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งข้าวนะคะ ที่ว่าปลูกไว้ตั้งแต่ยามแล้งนะคะ มาเฮ็ดแล้วก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าข้าวมันกำลังออกฮวงนะคะ พี่น้อง ลมหนาวกำลังมานะคะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วล่ะนะคะ ยามมื้อเช้าแล้วก็ยามแลงๆ นะคะ พี่น้อง ข้าวพี่น้องเพิ่น ถ้าอยู่นำนานำหยังซี้ก็คือสิงามเนาะนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันอยู่เล้านะคะ มันอยู่ในป่านะคะ ก็คือเบิกพื้นที่ป่าน่ะออกนะคะ แล้วก็เอาข้าวมาปลูกนะคะ พี่น้อง ก็สิบ่ค่อยงามปานใดนะคะ หม่องมีข้าวแหน่ หม่องบ่มีข้าวแหน่ เพราะว่ามันตายคืนนะคะ พี่น้อง ก็เลยเป็นจั่งซี้นะคะ บางหม่องที่ว่ามันซุ่ม มันเป็น มันก็สิงามนะคะ มันก็สิออกฮวงเนาะนะคะ ข้าวพี่น้องเป็นจั่งใดแหน่นะคะ เกี่ยวข้าวละไปนะคะ พี่น้องคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันแหน่เด้อนะคะ เนี่ยค่ะ หม่องมันบ่งามมันก็สิเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนมากอะสิเป็นฮวงบ่หลายนะคะ พี่น้อง กำลังเป็นฮวงนะคะ หญ้าก็หลายนะคะ พี่น้อง หญ้าก็หลายคือกันนะคะ ปลูกก็บ่ได้เต็มพื้นที่ปานใดดอกนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ทันได้ปรับพื้นที่นะคะ เอาพื้นที่เดิมนี่มันเป็นป่านะคะ แล้วเฮาก็เอาแต่ป่า เอาต้นไม้อิหยังออกนะคะ แล้วก็ปลูกเลยนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ปรับพื้นที่ให้มันเรียบนะคะ ให้มันส่ำกันนะคะพี่น้อง บ่ได้ปลูกหลายนะคะ ปลูกนิดเดียวนะคะ หม่องใดที่มันซุ่มนะคะพี่น้อง หม่องใดที่มันน้ำมันถึงมันตั้งแต่ทีแรกนะคะ มันก็สิงามนะคะ แต่ว่าหม่องใดที่มันน้ำบ่ถึงมันนะคะ มันก็บ่งามนะคะ พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งนะคะ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำนะคะ ท่านสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลูกอ๊อดฟาร์มกบลงไปในแต่ละมื้อนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเนาะนะคะ พี่น้อง ข้าวพี่น้องเป็นจั่งใดแน่นะคะ พอเกี่ยวละไปนะคะ พี่น้องทางต่างจังหวัดนะคะ เป็นจั่งใดนะคะ อย่าลืมพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ